ผมเพชรภูผาศิษย์เจ๊แดงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ที่ศพเมยครับ
อยู่ที่
ศิษย์เจ๊แดงครับ
จังหวัด
แม่ฮ่องสอนครับ
เราอยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ครับ มีหลายคนครับ
ก็คือเพื่อนๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เรื่อยๆครับ
อืมและอย่างวันนี้เราเจอกับโรเบิร์ต
ครับ
เคยเจอกันยัง
เคยแล้วครับ
กี่ไฟต์แล้ว
ไฟต์เดียวครับ
ไฟต์หนึ่งวันนั้นเจอกันที่
ลุมพินีครับ
ลุมพินีนี่เลยใช่ไหมเป็นไงวันนั้นผล
ชนะครับ
อ๋อชนะเข้ามา
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อแต่วันนี้ต่อยร้อย
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามมันดูใหญ่ขึ้นนะ
ครับ
มีปัญหาไหมอย่างนี้น้ำหนัก ชอบหรือไม่ชอบเวทนี้
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะแต่เมื่อกี้สอบแล้วมาเกินเอ้ยมาขาดซะจุดสอง
ครับ
ไม่มีปัญหาเลยสบายสบายแล้ว
ครับ
อืมอย่างวันนั้นแล้วของเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
เขาเหรอครับ
อืม
เดินต่อยหมัด
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
จับทาง ก็ดูดูไปก่อนครับ
ค่อยๆไปตามสไตล์เนาะ
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
สี่สิบห้าสิบครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
แม่ฮ่องสอนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับวันนี้ เป็นกำลังใจให้คนด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
จะสู้เต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายครับ